สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุมประจำเดือนกันยายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคมเป็นธาตุลม ปัจจุบัน The Empress คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบ ร่มเย็น ชาวราศีกุมคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ความปลอดภัยในชาติ เพื่อความสงบ ร่มเย็นของทุกคน ไพ่คุณมีแต่ไม้เคาะ และสามารถใช้อำนาจในการชี้ขาดด้วยเหตุผล อย่างเหมาะสม ถูกต้อง เพราะอนาคตอันใกล้ได้หนึ่งดาบมานะคะ ชาวราศีกุมท่านเนี้ยทำเพื่อบ้านเมืองเช่นกันค่ะ ที่สำคัญก่อนจะตัดสินใจทำสิ่งใด ทุกรายละเอียดจะผ่านระบบการใช้เหตุผล การมีสติพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบถี่ถ้วน เพื่อประโยชน์อันสูงสุด แก่สามเสาหลักและประชาชนที่เป็นหัวใจสำคัญ เป็นพลังสำคัญในการร่วมกันผลักดัน ขับเคลื่อนให้คนทำดีแต่ละฝ่ายได้สารงานกันต่อในสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ ให้สมบูรณ์มากที่สุด เท่าที่ช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งจะสามารถทำได้ ซึ่งชาวราศีกุมในส่วนนี้ก็รู้สึกสบายๆค่ะ ยินดีเป็นผู้มอบโอกาสให้กับคนทำดีทั้งหลายได้มีที่ยืนในการสร้างประโยชน์กันต่อไป ไพ่คลิปนี้เข้าคอนเซปต์มากจริงๆ ขอปรบมือให้เลยค่ะ ชาวราศีกุมท่านนี้ฉลาดมาก รอบคอบ สติแน่วแน่ หนักแน่น อารมณ์เย็น จิตใจดี แต่เด็ดขาด และใช้ความรู้ ความสามารถ ใช้อำนาจ ไปในทางที่ถูกต้อง นึกถึงประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นหลัก เพื่อการดำเนินงานในระยะยาวให้สำเร็จผล และไม่ให้ขาดช่วงคนทำดี หรือไม่ให้มีช่องว่างให้พวกทำลายสามเสาหลัก ทำลายประชาชนผู้บริสุทธิ์ขึ้นมามีอำนาจ หรืออยู่ในตำแหน่งที่สำคัญเป็นเด็ดขาดซึ่งชาวราศีกุมพิจารณาเรียบร้อย ราบรื่นเป็นอย่างดีค่ะ สิ่งที่คาดหวังราชาเหรียญ คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่ง ให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบ ร่มเย็น มีความยินดีเป็นอย่างมากที่จะทุ่มเทเวลาความรู้ความสามารถอย่างรอบคอบ บวกกับมีเหตุผลที่หนักแน่น ชัดเจน ตรงประเด็น และสอดคล้องกับความเป็นจริงของการเปลี่ยนแปลงในสังคม หรือบนโลกนี้ ซึ่งทุกอย่างยังไม่นิ่ง ยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควร เสาที่ถูกกัดกร่อนมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม หรือซ่อมแซมให้กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์มั่นคง และกว่าจะหลอมรวมจนมั่นคง ปลอดภัย แข็งแกร่งในแต่ละด้าน เรื่องของระยะเวลาการปฏิบัติงานจึงเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกทำลายซ้ำ ในระหว่างที่หลายฝ่าย และประชาชนทั้งหลายกำลังร่วมมือร่วมใจร่วมกันผลักดันพัฒนาประเทศ และรักษาส่งเสริมสามเสาหลักไว้ให้คงอยู่อย่างมีเกียรติ มั่นคงยาวนาน เรื่องปากท้องของประชาชนต้องอยู่ดีมีสุข สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างไม่เดือดร้อนตามวิถีชีวิตของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆ ทั้งคุณธรรมหลักคำสอนและการถือศีลในชีวิตประจำวันต้องมีนะคะ อย่าปล่อยใจไปตามกิเลสที่เตลิดจนกลายเป็นคนจิตหยาบใจซามกระด้างอำมหิตดุจปีศาจร้าย สิ่งเหล่านี้ย่อมต้องใช้เวลาทั้งสิ้นนะคะ แต่ขอให้รากฐานที่ผุพังได้รับสารอาหารได้รับช่วงแห่งการบำรุงรักษาฟื้นฟูจากแรงของผู้นำคนทำดีมีคุณธรรม และแรงที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนทั้งหลายร่วมกันสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ มั่นคง ปลอดภัยกันอย่างยาวนาน เพื่อลูกเพื่อหลานในภายภาคหน้า จะได้เติบโตกันอย่างมีคุณภาพ และมีความภูมิใจในบ้านเกิดของตนเอง เห็นความสำคัญอยากกลับมาพัฒนานำความรู้นำเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมจากธรรมชาติมาช่วยเพิ่มมูลค่าส่งเสริมของสิ่งที่มีอยู่จะได้รวยกระจายกันทั่วหน้าเลยนะคะหรือบางคนก็ไม่ได้อยากรวย ชอบแบบพออยู่พอกินแบบมีความสุข ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพียงแต่ขอแค่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ให้รู้สึกว่าอุ่นใจในการใช้ชีวิตนอกบ้านเท่านั้นล่ะค่ะ ก็รวมอยู่ในโครงสร้างของความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สงบสุข ร่มเย็นเช่นกันนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิด ราชินีเหรียญ คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจ ในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบร่มเย็น เห็นไหมคะ สิ่งที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่เริ่มวางรากฐานที่ยั่งยืนเท่านั้น ส่วนใครที่มองเห็นโอกาสก็จะเติบโตก่อนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทุกหย่อมหญ้าจะเริ่มลืมตาอ้าปากได้ตามกำลังความสามารถของแต่ละคน ซึ่งอยู่กันแบบธรรมชาติ ประหยัดกันสุดๆ แต่ละหลังคาเรือนเนี่ยและต้นไม้ใหญ่ในโซนของบ้านเราแต่ละพื้นที่กำลังเพิ่งเริ่มผลิดอก กระจายกิ่งก้านเพื่อเตรียมเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์กันทั่วหน้าในต่อไป ทุกภูมิภาคเกิดขึ้นได้หมดนะคะ เพียงแต่วันนี้ยังคงต้องได้รับการดูแล ได้รับการบำรุงดินอย่างถูกต้อง แถมยังต้องระวังผู้ไม่หวังดี พวกถ่วงความเจริญ เห็นผู้อื่นดีกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด มัวแต่เป็นแต่อยู่จนตัวเองหากินไม่ทันคนอื่นเขาละ เพราะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของโลก และไม่ปรับตัวใดๆ นั่นเองค่ะ แต่ชาวราศีกุมคลิปนี้มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนเป็นธรรม และสามารถที่จะผลักดันให้สิ่งที่ไม่เคยทำได้ให้ทำได้จริงในเชิงปฏิบัติค่ะ อนาคตอันใกล้หนึ่งดาบ คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจ ในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบ ร่มเย็น จะมีการประกาศแผนการดำเนินงานในระยะยาว ชอบด้วยกฎหมาย เป็นความสำเร็จระดับสูงสุด ทุกกระบวนการมีความตรงไปตรงมาโปร่งใสซื่อสัตย์เพื่อให้คนทำดีมีคุณธรรมในแต่ละด้าน ยังได้มีโอกาสร่วมกันผดุงความยุติธรรมกันต่อไปอีกที่สำคัญชาวราศีกุมท่านเนี้ยไม่หูเบานะคะ ทุกสิ่งที่คิดผ่านการวิเคราะห์ ล้วนเป็นระบบเหตุผลที่มีน้ำหนักและเฉียบแหลมมาก บวกกับมองโลกแห่งความเป็นจริง และมองภาพรวมของผลลัพธ์ในภายภาคหน้าที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงในระยะยาวอย่างถูกต้อง ไม่มีไขว้เขว ไม่มีคลาดเคลื่อน ไม่มีสับสนอะไรกันทั้งนั้น ไม่ต้องมีใครมากดดันหรือปิดกั้นความคิดของชาวราศีกุมไม่มีนะคะ เพราะทุกสิ่งจะเป็นไปตามกระบวนการที่เหมาะสมอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ สรุป The Emperor คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบ ร่มเย็น บทสรุปสวยงามมากค่ะ ชาวราศีกุมเป็น The Empress ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แถมขึ้นคู่กับไพ่ The Emperor บ่งบอกว่าต่อไปความมีเสถียรภาพจะเกิดขึ้นหลายด้านมาก เพราะทุกฝ่ายดำเนินงานกันแบบจริงจัง จริงใจ จะมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สงบสุข ร่มเย็น มากกว่าเดิม ทุกโครงสร้างทุกองค์ประกอบการดำเนินงานที่เริ่มในปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญหมดนะคะ แล้วชาวราศีกุมคลิปนี้ก็ให้ความสำคัญกับความมั่นคง ความถูกต้องการใช้อำนาจในการควบคุมไปในทางที่ถูกเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่ชาวราศีกุมได้เคาะออกมา ให้รู้โดยทั่วกันจึงเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือ และเป็นการมองการไกลสำหรับการวางรากฐานความมั่นคงให้แข็งแกร่งในระยะยาว เพื่อสามเสาหลักและประชาชนให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สงบสุข ร่มเย็น ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม จะได้ไม่ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์กัน แต่ต้องอยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้านะคะ นี่คือบทสรุปในคลิปของชาวราศีกุมนะคะ เพราะฉะนั้นคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับรัฐาโลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ